สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะครับเชฟกอร์ดอนแลมมี่ใช่แล้วกอร์ดอนแลมมี่ แลมมี่พี่มึงอะ ในวันนี้ผมนะครับอยู่กันในเกมที่มีคุณผู้ชม request กันเข้ามามากที่สุดนะตอนนี้ My Restaurant เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ สร้างขึ้นมาโดยค่าย Big Game ค่ายเนี้ยคือเอาจริงๆเป็นค่ายที่มีคุณภาพมากๆอีกค่ายหนึ่งเลยนะครับของ Roblox ชื่อเสียงที่โด่งดังของเขาเลยก็คือ Big Paintball กับอีกเกมหนึ่ง Pet Simulator นะครับที่ยังเป็นตำนานของเกม Simulator จนถึงทุกวันนี้ แต่ทำไมมึงไม่เอามาใส่ในนี้วะ และในที่สุดนะครับผมก็จะมาเล่นเกมนี้เว้ยพอใจกันหรือยัง ก่อนอื่นเราต้องอาจวาง story เอาไว้เล็กน้อยนะครับ คุณผู้ชมจำมาคารอฟจากร้านกูอยากตายโภชนาได้ใช่ไหม ตอนนี้นะครับเขาก็ผมถูกไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เขาทำพฤติกรรมแบบนี้ต่อหน้าลูกค้าเฮ้ยรีบกินของกระทืบกับก้าวหิน ทุกคนในร้านนะครับต่างลุมด่าเขาก็ผมเราก็ขับไล่ให้เขาจากหัวหน้ากลายมาเป็นขี้ข้าเต็มตัว เพราะเหตุนี้เราเลยจำเป็นที่จะต้องมีหัวหน้าเชฟคนใหม่ เพราะว่าเขานั้นได้รับการไว้วางใจมากที่สุดนะครับรองจากมาคารอฟเลย เดี๋ยวจะไปเปิดตัวพร้อมกันเธอเด้อ <laughs> Oh my god <laughs> นี่กูแต่ง <laughs> เชฟคนนี้นะครับมีชื่อว่าHeavy Brave Emoji Chef หรือเปล่าวะ นี่ใช่เลย ใช่เลยนะครับเขาคนนี้ เพราะว่าหน้าตาของเขาก็ผมสร้างมาด้วยความอยากตายขั้นสูงสุดนะครับ แล้วก็ไปยืมรูปหน้าอีโมจิที่เป็นมีเมื่อนานมาแล้ว นี่รูปหน้าหน้าตา <laughs> และเขานะครับจะมีเสียงในการทำอาหารแบบนี้เว้ย อันนี้จะเป็นเสียงตอนที่เขาทำอาหารนะครับ ถือว่าสุดยอดมาก เป็นไง นี่พื้นหลังตัวละครกูเลยนะเว้ย เพิ่งคิดสดๆเมื่อ 5 นาทีที่แล้ว ไปครับเราไปเล่นพร้อมกันเลยดีกว่า เฮ้ย จู่ๆเริ่มต้นมาอย่างนี้เลยเหรอ คนนี้เขาน่าจะเป็นเจ้าของ Big game นะครับไอ้สวัสดี เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูนะ ว่านายต้องทำอะไรบ้าง กูกด skip เลยได้ไหม อย่างแรกกด Open ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ บอกลูกค้าให้ไปนั่ง กด E เสร็จแล้วต่อไปตอนนี้ลูกค้าเขาดูเมนูเสร็จกูก็ต้องไปรับเมนูใช่ไหมกด E แล้ว อันนี้คืออะไรให้กูทำพิซซ่ากด E ทำไมมันงงวะ โอเค มันมีวิธีการบอกกูอยู่ ให้รออาหารสักแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บกด E ได้พิซซ่ามาแล้ว E เย้ แค่นี้ใช่ไหม อันนี้ร้าน Big Shop เดี๋ยวเดี๋ยวมันคล้ายๆกับ Restaurant Tycoon เลยนะ เฮ้ย มันมีแบบเสียงกินด้วยนะเว้ย ASMR สุดๆ เอาละครับ ตอนนี้จานสกปรกมาก ให้เอาไว้ตรง sink เอา some job โว้ โว้จริงๆ กูเป็นหัวหน้าพ่อครัวแล้วเนี่ยทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้วะ อันดับต่อไปจ้างพนักงาน เราสามารถจ้าง คนเสิร์ฟนะครับ แล้วก็คนทำอาหารก็ได้ แล้วมันต้องกดตรงไหน กดที่ staff ผมจะจ้างใครดีเอ่ย ไหนกูมีเงินเท่าไหร่ 100ถ้วน เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เราจ้างพนักงานคอยต้อนรับดีกว่านะครับ ยินดีด้วยนะได้เพื่อนใหม่แล้วเดวิดโว้กูไม่อยากเป็นเพื่อนมึง คือที่เราต้องพูดแบบนี้มันเป็นคอนเซปต์ของร้านเว้ย depressing เข้าไว้ทุกอย่างจะดีขึ้น Have a great time โอเค shut up ไปได้แล้ว bye bye teleport ไปอย่างกับผีเลย เอาล่ะ ไปเสิร์ฟคุณลูกค้าด้วย เย้ ว้าว โอ้โห กู แล้วอย่างนี้กูต้องเล่นอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย กูกว่าจะเทพวะ ร้านนี้ตั้งชื่อไม่ได้ด้วยแหละ ร้านนี้กูอยากตายโภชนาเนี่ยมันเวอร์ชัน2กูตั้งชื่อร้านไม่ได้เหรอวะ no ออเดอร์มาแล้ว ออเดอร์มาแล้วแป๊บนึงครับ ต้องการอะไรพิซซ่ากับแซนด์วิช จัดไป มาตรงนี้ โอ้ no my god oh อุ้ยอันนี้ลูกค้าทางน่าจะแบบรวยนะ เพราะว่าดูจากการแต่งกายของเขาแล้วเนี่ย น่าจะบ้านรวยมากๆ โอเค ปิง แล้วไงต่อ ไม่ไหวว่ะ ไอเครื่องนี้ไม่พอ ผมควรทำไงดีเนี่ย อันนี้คือกูต้องไปเสิร์ฟเองด้วยเหรอ หรือว่ายังไงเนี่ย ร้านนี้จู่ๆก็แบบได้เงินมรดกมาจาก มาคารอฟนะครับ เพราะว่ามาคารอฟตอนนี้นั้นกลายไปเป็นขี้ข้าร้านอื่นไปแล้ว เราต้องจ้างนี้มาเพิ่ม โอเค จ้างเชฟมา อ่ะ เชฟไปทำงานครับผม yes please ไปทำงาน เออ อย่างนั้นแหละ โอเค เกมนี้มี game pass นะครับ ซื้อ VIP ซื้อร้านใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม อันนี้แบบไฮเทคนะเว้ย เครื่องมือแบบไฮเทค luxury อันนี้เครื่องมือแบบหรูนะครับ เกมนี้แม่งแพงนี่ มีต้นเงินต้นทองด้วยเหรอ เอาด้วยโว้ จัดไปเลยจังหวะนี้ rich customer ลูกค้าได้แบบกระเป๋าหนัก อันนี้กูชอบเลย เอาละครับ ร้านกูต้องเสิร์ฟให้คนรวย ถึงแม้ว่าดูสภาพร้านแล้วแบบ นะ คนรวยที่ไหนมันจะมาเข้าวะ อันนี้เป็นเตาแบบไฮเทค เป็นไง เหมือนผมเอาของแบบ เอามายัดยัดยัดรวมกันอะนี่กูไม่ได้ดูแบบการตกแต่งอะไรสักอย่างเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่เป็นไร อันนี้เป็นการเริ่มเล่นครั้งแรกของเราเว้ยคุณผู้ชม เราต้องแบบค่อยๆเล่นใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ เอาละเดี๋ยวอย่างต่อไปโต๊ะกับเก้าอี้ ผมจำเป็นที่จะต้องไปซื้อนะครับ เพราะว่าลูกค้าเราจำเป็นที่จะต้องมีเยอะกว่านี้เว้ย ซื้อไป3แม่งเลย ส่วนอันนี้ซื้อไปด้วย เอาจริงๆการบริหารงานที่นี่ถือว่าลำบากนะเนี่ย โอ้โห ดูเชฟดิ เชฟแม่งมีแบบเสื้อเปื้อนด้วย มึงถอดเสื้อแล้วเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ รู้ไหมว่าที่นี่ร้านอาหารแบบ high tier นะเว้ย เอ็งจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้ต่อหน้าลูกค้าไม่ได้ ให้ตายเถอะ เห็นไหมกูบอกมึงแล้วมึงอะบริหารกระจอก Shut up มาคารอฟ ตอนนี้มึงไปเป็นขี้ข้าแล้วหุบปากกูอะเป็นเจ้าของร้าน คิดดูแล้วกันแม่งโคตร sad กูต้องมาสร้าง story อะไรแบบนี้วะเนี่ย โอ้โห ลูกค้ามาเพิ่มเรื่อยๆเลยอะ กูควรทำยังไงดีวะเนี่ย มันเยอะมากๆเลยนะ เอาละอย่างต่อไปเดี๋ยวจ้างงานเพิ่มก่อน มึงต้องการเลเวล2หรือว่ามึงจะแบบซื้อด้วยเงิน Robux oh my god เมื่อไหร่กูจะเลเวล2เนี่ย โอเค กูไม่สน กูจะซื้อด้วยเงิน Robux กูนี่แหละ จ้างคนมาเพิ่มละ เอ้ย นี่ลูกค้ากระเป๋าหนัก เร็วๆ ไปบริการเขา เนี่ยคนเนี้ยต้องได้รับการบริการแบบพิเศษเลย ใช่แล้วอย่างนั้นแหละ ใช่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  เอาละครับ ตอนนี้ผมมีต้นเงินต้นทองเนี่ยซึ่งกูไม่รู้กูจะเอาไปปลูกที่ไหน มันให้ กูเอาไปปลูกในร้านเท่านั้นเหรอ <laughs> ปลูกในร้านเท่านั้น ต้นไม้มันต้องปลูกนอกร้านสิฟ้า ขัดหูขัดตาว่ะ อันนี้ต้นเงินผมเด็ดออกมาได้ไหมได้ทีละพัน คือตอนเนี้ยผมมีไอเดียนะครับที่เรานั้นจะเอาโต๊ะตรงนี้ออกเก้าอี้ตรงนี้ออกแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบยาวๆ สร้างห้องครัวให้มันยาวๆมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเราใช้ห้องครัวอยู่แม่งแค่เนี้ยมันไม่โอเคเนาะแต่การที่เรานั้นนะครับจะไล่ลูกค้าพวกนี้ออกไปแล้วมันต้องปิดร้านว่ะ ขอโทษเถอะนะ Get out โอ้ยอย่าทำหน้าอารมณ์เสียแบบนั้นผมขอโทษ แต่ว่าพวกคุณควรที่จะไสหัวออกไปนะครับ ขอกู เคลียร์อะไรเล็กๆน้อยๆก่อน อ่ะประมาณนี้ก่อน นะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าผมพอใจกับ การออกแบบแบบนี้ มั้ง <laughs> เฮ้ย ต้องพอใจดิวะ บอกเลยว่าธุรกิจของผมนั้นจะไปได้ไกลมากกว่ามาคารอฟอย่างแน่นอน จริงๆนะเว้ย ดูจากหน้าตากูแล้วกูมั่นใจสุดๆ <laughs> โอ้ my god โอ้คุณผู้ชมตรงนี้มีแบบขวดทิปด้วยนะครับแม่งต้องเสียเงินว่ะ ซื้อไว้ละกัน มันจะมีโอกาสประมาณ 50% นะครับ ที่ลูกค้าแดกเสร็จปุ๊บเขาจะให้ทิปเราเว้ย อันนี้ถือว่าแจ่ม อันนี้ถือว่าแจ่ม ส่วนในพวกนี้ก็เป็นของลดราคาเนาะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่เงินเรามีไม่พออ่ะ ผมพยายามที่จะแบบค่อยๆเล่นไปนะครับ เราไม่ค่อยอยากจะรีบอะไรขนาดนั้น นี้ต้นเงินที่กูซื้อมา กด E เอาตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ สามารถซื้อต้นไม้ไปตกแต่งร้านได้นะครับคุณผู้ชม เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสมาอัดคลิปหน้านะครับ ผมจะซื้อเซตนี้ ซึ่งราคาเนี่ยมัน โอ้ เอาละ ต้นนี้โตละ เก็บเงิน 250ทำไมมันได้น้อยวะ นี่มึงต้นเงินหรือต้นอะไร เดี๋ยวกูจะเอาขวานมาทุบแบบ ทิปอันนี้เราวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้ดีกว่า ประมาณว่ากินเสร็จปุ๊บมึงก็เอาทิปมาหยอด เอ๊ะ แหมมันดีจริงๆเลยว่ะ ส่วนตรงนี้ซิงค์น้ำ โอ้โห พูดตรงๆเนี่ยครับว่าเป็นครัวที่ แย่มาก เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมอัดคลิปหน้าลองกดไลค์ลองคอมเมนต์มากันดู ผมว่าเกมนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราค่อยๆเล่นเนาะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เหมือนให้อารมณ์เล่น Restaurant Tycoon ไม่มีผิดเลยนะครับ แต่ว่า Restaurant Tycoon เนี่ย มันจะมีลีลา action การทำอาหารแบบ แต่ว่าเกมนี้มันไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไร โดยรวมแล้วยังถือว่าน่าสนใจอยู่ชอบมากๆ กู unlock ละเนี่ยเวลกู up พอดีเลย ปลดล็อกอาหารใหม่ด้วย จะได้เงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้แจ่ม เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้กูไปเลยครับ บ๊ายบาย